ไอ้นั่นก็อยากอยากเข้า เอ็ม ดี บอกว่าอยากเข้า เอ็ม ดี สตาร์ทาวพาผมไปนี่เอามามันก็แบบคนมันอยากเข้าอ่ะเออ ไอ้นั่นก็ถามมันไอ้น้องไอ้ แบบคุยเชิงแบบโอนเงินอ่ะแต่โอนเงินเป็น wallet นะหนึ่งพันบาท ไอ้เฮียกูรั่วเลยสวัสดีครับ สวัสดีน้องสวัสดีสวัสดี
พี่สรุปพระพี่ขายได้จริงไหม
ไอ้นิก
พระอะไรวะ
พระที่พี่อ่านดูให้อะพี่
ไอ้เฮียแกบอกว่าปลอมไอ้สัตว์รั่วเลย
กี่กี่กี่ทุ่มนะ
พี่สองสองเป๊ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปซื้อบุหรี่แบบไปซื้อบุหรี่แบบ
ฮัลโหลใครรับไอ้กล่องตี
ฮัลโหลใครรับกล่องตีอ่ะพี่แปรเขามาส่งอ่ะ
ฮัลโหลพี่เคนขอซื้อต่อดิ ตีเป็ดสองล้านห้าเนี่ย
ไม่ได้พี่ซื้อมาสามล้าน
อะไรเคนแฟชั่น
กินเป็ดผมซื้อมาสองล้านเลยนะเอ้ยผมซื้อมาล้านล้านแดงนะเอ้ยสองล้านเลยนะ
คนเรามันก็เป็นงี้แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซื้อมาล้านแปดเกินเนี่ยควายขายคนในแก๊งแพงเกินเนี่ย
โอ้
รันกันจัด
แต่กูว่าพระกูอะพระแท้เว้ยไอ้เหี้ยเขา
ใช่เหรอพี่
แต่แต่ว่า แกละขอขอซื้อห้าหมื่นกูไม่ขายหรอกไอ้เหี้ย
ใครรับใครรับกล้องตีอ่ะ
แล้วอย่างเราขอซื้อพี่ห้าหมื่นเลยนะพี่ตอน
เออ
พี่ต๊อบไป
ครับพี่ตอดพี่ตอด
ควยอายชิบหายอายชิบหายเลยก็บอกไม่ต้องลงถ้ามันของปลอมมากว่า เพื่อนบอกเอาฮาเพื่อนเอาฮา
แต่สนุกอะคลิปผมมึง
ไม่ไม่แล้วพี่เห็นพี่เห็นต้นคลิปยัง
ไม่เจอเว้ย
ยังไม่ได้ดูเลย
เตรียมเตรียมกับพี่อัน
อย่าง
มารับเฮียไปบนหน่อย
โคตรฮา
ไม่รู้ไอ้เฮียก็มันไม่บอกรู้แค่ว่าเออพี่โอเคกูกูจะกลัวตอนแรกจะให้เขาดูให้ตอนแรกก่อนจะไปทานข้าวจะให้เขาดูให้ เพราะว่ามันมีของแท้ไง
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ก็คือเรื่องของพี่ของแท้หมดเลยใช่ไหมพี่
อะไรนะ
แต่เหมือนตอนที่เวลาแต่แต่เหมือนตอนที่เวลาเขาไม่ได้ยินพี่อะทำไมเขาทำหน้าแปลกๆวะพี่ พี่ดอด
เฮียข้างหลังครับ
ตัวหนึ่งนะ
โอ้ลาบาเรีย แปด เอ็ม ไม่ใช่เอ้ยลูกนี้น่าจะขายเก็บไว้ขาย แปด เอ็ม วะ น่าไปขาย เจ็ดจุดห้า เลย
ห้าแสนเงี้ยเอาเนาะ
เออ
โอ้โหไอ้เฮียอย่างเฮียเลยมันเอารูปกูสมัยก่อนมาลงเนี่ยไอ้สัตว์คนดูดูดิ
คนเราก็ต้องมีงี้แหละ
คืออะไรเนี่ย ดีฟ โอ ซี ดีฟ ไอ ซี เย็ดแม่กูจะรั่ว โอ้ กูรั่วเลย โอ้โห เย็ดแม่สมัยไหนเนี่ย เย็ดแม่โฟแบงโฟแบง แต่กูไปแต่งบ้างแม่งเลยเฮีย กูไม่ได้ดีฟนะเว้ยตอนนั้นอะไอ้เฮีย คือกูผมมาร้อนคือผมมาร้อนแล้วทีเนี้ยผมเอามาเอามาใส่ ขายหน้าชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ผมบอกว่าถ้ามันปลอมมันไม่ต้องลง
ใจเย็นนี่
ผมบอกเพื่อนผมไปแล้วถ้าถ้ามันปลอมไม่ต้องลง
พี่พรมารับได้ปะเจ
แต่พี่แปดผมเดี๋ยวผม
ยังอายเลย
เขาให้สิบ
เชี่ย
ไม่รู้จักอ่ะ
พี่พอ
ไม่ต้องมาแล้วได้รถละ
สิบสองเอ็มรับไหมพี่พอ
เป็นสกายลุยนะ
แต่เป็นพี่สกายเลยพี่
เดี๋ยวมันเก่งราคา
จริงๆอยู่ไหนอะ
ไม่ราคามันมันมันราคาพามันมันได้
มันน่าตอนนี้
โทษครับ
มันกดแบนมาแล้วมันโดนใบแดงเพราะนี้
ดูพระกับ
มันโดนใบแดงไม่ได้รีตัว
พระแท้
แปดเอ็ม
พี่จิตพารถเหรอ
พี่ป้าพระเก
พาเกพ่อมึงอะมันมีแท้ครับพี่โอกิบอกว่าแท้แต่ราคาหลักหมื่นแต่ว่าไม่ใช่หรอก
ไปรวมไปรวมสภาไปไปไป
เอา
จะเทรดรถฉลามอ่ะ
เอาโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย แต่กูบอกแล้วมันแท้กูก็บอกแล้วว่ามันแท้
ไม่มาขับรถแจ๊สรถอะไรนะ
ไม่แต่ไอ้องค์นั้นน่ะแกบอกว่าของปลอมไอ้เหี้ยแต่ถ้าของแท้เป็นล้าน
ร้อยเก้าห้าพี่ร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้า
ไม่มีนะเชนร้อยเก้าห้าไม่มีนะ
เอ้ยสามร้อยเก้าห้าพี่เท่าทีพี่สามร้อยเก้าห้า
นี่เดี๋ยวยังดิฟโคราชเดี๋ยว
สภานะจะเทรดรถอะทุกคนไปลงสภาเลย
โฟแบงโฟแบง
อืมผมต้องผมต้องไปเอาได้ไหมอ่ะ
แล้วใส่หมวกโฟแบงอะไรอีกวะคนดู
ฉลามอะ
ใส่เปลี่ยนบอกเอาหมวกแดงขึ้นกัน
ใครใครจะขับปกติซัมจะขับ
ยันลีดิฟโคราช
ไม่มีมีใครมารับได้บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยมีเก้าอี้ดนตรีด้วยพิมพ์คำสั่งอ่ะ
เออว่ะไอ้แจกร้านลาวาร้านหนึ่งนี่หว่าร
างวัลหนึ่งล้านบาทอ่ะ
กระชาเอ้ยไม่ใช่ละกระชาดิลาวา
ใครใครขับ
ต้องผิวอะไรคนดู ผิวดำปะผมต้องผิวแทนปะ เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงถามอยู่นั่นแหละพาแท้ไหมเย็ดแม่กูบอกว่าแท้ มันมีแท้แต่แกเอาห้าหมื่นผมไม่เอาของพ่อแม่ ถ้าได้เป็นหลักล้านนะผมเอา เสียหน้าเชี่ยบอกแล้วไม่ต้องลงคลิปไอ้เหี้ย
ห้าหมื่นค่ากรอบพระปลอมโต้เก็บไว้เถอะ
บอกไม่ต้องไปลงตัดออกไอ้เหี้ย อายชิบหายเลยเพื่อนบอกสนุกสนุกสนุกไอ้เหี้ยแล้วอายชิบหายเลยอ่ะ
มันมันขึ้นว่ายังไงนะเฮีย
ไอ้พาปลอมพ่อมึงอะมึงเลิกเมนดิไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยเหี้ยกูบอกเพื่อนกูหลายรอบแล้วว่าอย่าลงไอ้เย็ดแม่
พี่ตอด
ใครวะเนี่ยน่ารักจังวะแอดกูมา เขาคือใครวะทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด สวยปะ ใครแอดผมมาเนี่ย โอ้ย นักจัง
เซ
พระปลอมพ่อมึงไอสัตว์ เจ็บปากหน่อยเฮียห้อยหมดแล้วไปห้อยบนหัวพ่อมึงนะ ฮะ ไปห้อยในปากแม่มึงนะไอควายเอ๊ะมาเทรถให้หน่อยดิมายังน้อง
สี่ครับ เลขแปดสิบสี่
อ่านภายในหมื่นนี้มีแน่นอนครับเฮีย เชื่อมั่นเฮียเชื่อมั่น
เคเคเดี๋ยวไว้ค่อยเดี๋ยวไปจบก่อน
โอ้อร่อยดีเลย
อะไรเฮีย
สวิตช์เบสไอ้ที่ว่าเป็นเป็นมีดอะมีดอะพี่เปา
โอเคครับพี่โอเค
ผมซื้อแก้วนี้มากับสตาร์แบ็กอะไอ้สตาร์บัคอะของแท้ป่ะ เขาบอกว่ามันเก็บความเย็นได้แบบดีมากแต่ตื่นเช้ามาน้ำแข็งหาย เฮีย ของแท้ป่ะเนี่ยเฮียดูหลอด แล้วสตาร์บัคซื้อมา ปลอมอีกอะปลอมพ่อมึงอะมึงปลอมมึงกูไปเฮียอะไรนักหนาเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรกับของปลอมเนี่ย โอ้ยเฮีย เอาอะกูจะถามพี่โอกิเลยไหม มีแต่คนไม่เอาไหมให้กูถามเลยไหมไอ้สัตว์ เอาปะ กูบอกของแท้พี่
ถูกครับอันนี้จะรวมคุยไหมเนี่ยครับพี่
อันนี้อันนี้เราเข้าเข้าปิดเสียงแล้วเข้าเข้าเข้านั่นเลย
โอ้ไอ้เฮียบอกแต่ของกูปลอมปลอมไม่เฮียเดี๋ยวกูถามเอาไหมเอาไหมกูถามตรงๆเลยไหมล่ะ พี่พี่อ่านครับพี่อ่าน พี่โอกิโอเค
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อันอันนี้ผม stream อยู่นะคนใน stream มันถามว่าของผมมันมีพาร์ทแท้ไอ้ที่พี่ดูอ่ะมันแท้จริงไหมพี่
องค์ไหนองค์ไหน
ไอ้องค์ไอ้องค์เป็นล้านนะครับ
ไม่ไม่ไม่แท้ถ้าแท้ขายได้ล้านหนึ่งองค์นั้นนะ
โอ้โห
พี่ตอนผมขอซื้อยี่สิบนะ
และอันอื่นนะพี่ไอ้ไอ้มันมีของแท้บ้างป่ะครับที่ราคาไปต่อได้
มีมีมีของแท้ประมาณสิบกว่าองค์เลี่ยมทองทุกองค์แต่ว่าสิบกว่าองค์เลี่ยมทองก็รวมกันได้ประมาณห้าหมื่น
โอ้โห
ห้าหมื่นนี่คือค่าทองนะ
อ่าค่าทองค่าทองใช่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 พักเก็บไว้ก่อน
พักเก็บไว้ก่อน
โอ้พี่บ้าขำเลย
โอ้หักหน้าไอ้เหี้ย
เฮียเขาหัก
เสียง stream เข้าดีหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ตรงนี้จะสารเปล่าพี่
มันไม่แล้วมันไม่มันไม่มีหลักแสนเลยเหรอครับพี่
ยังไม่มียังไม่มี
โอ้
แสนมีนะพี่ตอน
สาหัสไปก่อนอ่ะ
พี่รอทองขึ้นนะ
ขึ้นพ่อมึงไงดิ๊กเดี๋ยวกูทืบ
ปิดเสียงเข้าดีหน่อยครับเร็วเร็วสองทุ่มครึ่งแล้ว
หักหน้ากันนะได้ เตากีหักหน้ากู ตอนหน้าชาวยุทธ ได้ได้ อ่าเตากีแกเอาอย่างนี้กับฉันใช่ไหมเอ้ยแกเอาอย่างนี้กับผมใช่ไหม ได้ได้ได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ข้างหน้ากันกลางวงใหญ่
ปลอมนะ ปลอมแบบมองจากหน้าปากซอยยังรู้อ่ะ
อ่ะ ปลอมพ่อมึงอะ
เข้าดิสยังไงอะ
ไม่พี่โอพี่โอกิเล่นเล่นเหมือนเดิมก็ได้ครับพี่พี่ตั้งมาโคอุ้มยังพี่ พี่เก็บ เอ ดี ยัง พี่อยากเก็บเอพี่โอกิเก็บ เอ ดี หรือยังครับ ให้มันเหลือยี่สิบ มาโคอุ้ม